อันนี้ไถเกือบแล้วละ เหลือนี่น้อยเดียว สรุปแล้วละ ไถเกิ่งเดียวครับ ประมาณ 7-8 ไร่เนาะ ถึงตี๋นห้วย ตี๋นห้วยหมดเลย แหมน้อยเดียวครับ ไปถึงฮ่องห้วยน้อยนี่มันได้ ห้วยน้อยนี่ เจ้าของมันจะปลูกข้าวโพดแล้ว ลายปุ้นจะเอาปลูกยาง เดี๋ยวปลูกยางกำน้อย กำน้อยก่อน เดี๋ยวนี้ก็ 6 โมงป๋าย ตะวันลับดอยไปแล้ว มันจ้าครับ บ่าหินครับ ตอไม้นักครับ โอ้โห เว้นหิมต๋าย ตังลุ่มสมัยนักขนาด เว้นเอา เว้นเอา 85 บ้าพลังนะครับ อันนี้น้องอาร์มเหล็กในมาเปลี่ยนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอท้องฟ้าหมอก สีหมอกไว้นะ หมอกควันนักครับ หมอกควันลุก ตี้อื่นโดยบ้านเฮาโดย บ่จ้างว่าไผละ เดี๋ยวมาพบกั๋นใหม่กับ EP ต่อไปครับ เดี๋ยวจะไปลุยตังใด หรือว่าจะเป๋นรถไถ หรือว่าจะเป๋นแมคโคร หรือว่าจะเป๋นอย่างอื่น รอติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ